นะองค์พระถือเป็นพระอรหันต์ศักดิ์สิทธิ์นะองค์ใหญ่สูงหกเมตรนะ เออนี่นะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ส่วนท่านใดไม่มีดอกไม้จุดเทียนมารับเดี๋ยวเลย
แจกหรือว่า
ครับผมทำดอกไม้แจก
อ๋อ
อุทยานครับ
อืม
ก็เหมือนว่าเป็น ท่องเที่ยวทั่วไทยครับ หัวใจสีเขียว
อืม
ลงเรื่องขยะอย่างเนี้ยครับ
อ๋อแบบคนมาขึ้นพระบาทพวงปีนี้ใช่ไหมฮะ
ครับเหมือนก็ไปอุทยานไหนก็ได้ครับ อุทยานจะ
อ๋อ
มีอุทยานร่วม
อ๋อมีหลายที่ใช่ไหมข้างใน
หลายที่ครับ คือว่าเราสามารถใช้หลายที่เนี่ย
อืม
ร้อยห้าของอุทยานครับ
อ๋อครับ
ครับผมเหมือนว่า
พี่แล้วอย่างนี้แบบปีเนี้ยวันนี้วันแรกเนี้ยคนเริ่มมากันเยอะหรือยังอะพี่ก็
ก็เริ่มมาแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเริ่มแต่เที่ยง
เริ่มทยอยมาเนาะ
เที่ยงคืนนะครับ เริ่มเปิดมาคนเริ่มเยอะแล้วครับ
อยู่เป็นร่มโพธิ์ใหญ่ร่มไทรใบหนา
บุญนสอง เปรมกมลเนาะ
พรแล้ว นะครับ บางท่านก็อาจจะได้บางคนมาสัก นะครับเก้าครั้งนั่นแหละครับเอาตั้งไว้ไว้ครับเป็นของเรานะครับคิดว่าเป็นของเราที่เราทำทุกอย่างนะครับเป็นของเราหมด
พี่มากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
สิบสิบห้าปีหลังนะแล้วปีปีนี้มาครบสองปี
สิบห้าปี
เดี๋ยวปีหน้าครบสามปีไม่รู้จะไหววะ
<laughs> แต่ทางเขาทำขึ้นแบบง่ายกว่าเดิมเยอะนะพี่เนาะคือเดินมาเราแบบ
อ่ะดีดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม
ไม่เหนื่อยเหมือนปีก่อนๆอ่ะ
คนขับเข้าใจด้วย
แต่ก็ยังดีที่มาวันนี้แล้วแบบคนยังไม่ค่อยทยอยมาเหมือน
กลับเยอะนะ
อ๋อเมื่อคืนกลับเยอะอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปกติอะที่เคยมากลางคืนอะ
อืม
ยังดีนะ รุ่นอากงอาม่านะ ใช้เดินนะ
อ๋อ
สิ่งสำคัญเลยนะ เพราะฉะนั้นจะใครสนใจจะเป็นเจ้าภาพนะอุปกรณ์